เนี่ยแหละเอาไหม เนี่ยเอาแล้วก็มาจริง ๆ แล้วด้วยโอ้ยเสเลยแต่นี่จะล้มอ่ะ
ของจริงเพื่อนๆสวยงามจริงครับเนี่ยเดี๋ยวผมแพนกล้องไปตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำเขาจูบกันนะครับเนี่ยแต่ข้างนอกก็จะเป็น
จิก
บึง ป่าเฟื้อบึงบัวนะครับข้างนอกนะเดี๋ยวเราจะ ออกไปอีกนะครับเดี๋ยวลุงก็จะพาออกไปตรงเนี้ยหลังเขาลูกเนี้ยครับ ติดตามด้วยครับลุงเดี๋ยวเราไปถึงไหนกันนะครับ
ถึงวัดถ้ำต่อไปนะ
วัดถ้ำกระแพได้
อ่ะ
โอเค
ข้าคือราชาแห่งโลกา
สวัสดีครับอินเดียรักและเอกอุตภเปานะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ เกาะมอนนะครับที่เราจะลงเรือไปชมความสวยงามของเขาสามยอดนะครับ ไปกันครับตามผมมาเลยไปเอก นี่ เอามีห้องน้ำด้วยฮะเนี่ย ค่อยๆ อันนี้ลุงอันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลดครับวันนี้
น้ำมันลด มันจะเริ่มแห้งแล้งหน่อยอ่ะ
แล้วเรือนี่ใช้ครับโอ้ยเดี๋ยวครับ
เฮ้ย
มันเป็น
เราก็นึกว่าหมาอย่างนั้น
ไม่ใช่แล้วเรือนี่คือขึ้นเลย เรือนี่คือใช้เวลา ความไวกี่เท่าไหร่
ก็ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเค
ต้องใส่เสื้อด้วยไหมครับเนี่ย
เราต้องใส่ฮะ
อ๋อต้องบังคับเลยว่ามีกฎหมาย
เพราะมันเป็นภาคบังคับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนนะครับโอ้โหอยากจะใส่เสื้อเกาะเลย
เริ่มจะลงเรือกันนะครับ ขอใส่เสื้อก่อน โอ้ตื่นเต้นมากเลย อ่ะไป ครับตอนนี้ครับลุงก็เขาก็จะเริ่มถ่อนะครับเอาไม้ค้ำถ่อเนี่ยเอา เพื่อจะเอาหลังเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหมุนเอาหน้าออกแล้วเราก็เดินทางไปที่ทางหุบเขากันนะครับหน่อย ตอนเนี้ย ก็เริ่มกันแล้วครับอันนี้ลุงนี่ได้ดอกอะไรครับ
อันนี้ดอกผักบุ้งสวรรค์นะ
ผักบุ้งสวรรค์มีเนี่ยผักบุ้งสวรรค์
เนี่ยผักบุ้งสวรรค์ลักษณะจะเป็นแบบนี้
ครับ
เอาไปปลูกแล้วขึ้นง่าย
ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณนัก4 โมงเย็นกว่าๆนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยมีก็โอเคหน่อยแต่ลุงแล้ว ถ้ามีแดดหน่อยอันไหนสวยกว่ากันภาพ
มีแดดจะสวยงามมากครับ
สวยกว่านะเพราะว่ามันจะกระทบกับภูเขานะ
ครับนั่นแหละ
แต่ไม่มีแดดก็ดียังไม่ร้อน
มันจะไม่ร้อน
<laughs> โอเค เดี๋ยว กลับเรือเสร็จเราจะ เดินทางกันครับ ตอนนี้เรือก็ได้ออกแล้วกุยบุรีที่รัก โอ้สวยงามมากเลย โอ้โห ครั้งแรกเลยครับที่ได้ออกมาบึงสามร้อยยอดนะฮะ
เรียกร้องกันมากันเลยจัดให้แล้วนะ
จัดไปจัดไป
จัดให้แล้วเด้อ
อันนี้มีร่มกันฝนด้วย
ที่ว่าติดต่อมาอยู่ไอ้อาเจ็ดยอดมาแล้วเนอะ
มาแล้วนะครับของจริงของจริง
มาแล้ว แม่บอกจะให้มาด้วยไม่มาอยู่การเจ็ดยอด
วิวสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ออกเดินทางนะครับวิวสวยงามมากเลยนู่น เราก็ล่องไปตามน้ำนะครับเนี่ย ไม่รู้มีไอ้เข้บ้างหรือเปล่าไม่รู้ ก็น่าจะขี่อ้อมตรงนี้ไปแล้วก็ไปทางนู้นนะครับ ลุงก็บอกว่าใช้เวลานะไปกลับก็ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงนี่ผมว่าคุ้มมากนะ600 บาท นะ600 บาทนี่คือนั่งได้6 คนนะครับ ถ้ามาเยอะๆคุ้มครับเนี่ย ดูการนู้น ของจริงนะครับคุณวิทยา
มาแล้วเด้อ
กดติดตามไปด้วย
สวยๆนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุด เหมือนเป็นร้านอาหารหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะข้างหน้าเนี่ย เป็นร้านอาหารครับเนี่ย ร้านอะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าโค้งนะครับเนี่ย จะเข้าไปทางภูเขานะครับ นั่นไง โอ้นกบินสวยงาม นั่น วันนี้ไม่มีแดดนะครับ แต่ถ้ามาตอนมีแดดนะจะสวยกว่านี้เพราะว่าแดดจะกระทบ ภูเขาอะ แต่นี่มันมีหมอกวันนี้มีหมอก นะ นู่น ยอดเขา300 ยอดนะครับ บอกเพื่อนๆเลยนะครับ เป็นเงิน600 บาทที่คุ้มค่ามากนะครับผมบอกเลย สวยจริงๆเนี่ย ของจริงของจริง ตามคำเรียกร้องเพื่อนขอมาเราจัดไป อู้หู นี่มีนกด้วยอู้นกอะไรไม่รู้
อ้าวจะให้เห็นหน้าจริงนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาได้ สักเป็นกิโลแล้วนะฮะ เขา300 ยอดที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ อากาศดีมากเลยทีนี้
กุยบุรีที่รัก
300 ยอดกันที่รักเลยนะครับ
นะครับเพื่อนสามยอดเดี๋ยวขออนุญาตลงด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงโซนโอ้โหนู่น ตอนนี้เรามาโซนบึงบัวแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆแต่บัวเนี่ยครับเขาหุบแล้ว ถ้าจะมาดูบึงบัวนะครับ ก็ต้องมาตอนเช้าๆหน่อยครับบัวเขาจะบานให้เห็นนะฮะและมาช่วงบ่ายนี่ก็คือ โอ้ยฝนเริ่มสิมเว้ย เนี่ยมีบัวนะครับเพื่อนๆดู นั่น เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลย
พอดีถึงข่าวแล้วครับสวยงามมากนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงโซนที่เป็น ภูเขาแล้วนะฮะเนี่ยเพื่อนๆนี่เราสังเกตทางนู้น สังเกตนะครับน้ำอ่ะ เป็นร่องเข้าไปเลยครับประมาณนี้นะครับกัดเลาะเข้าไปเลยครับเนี่ย นี่แหละตรงนี้ก็เป็นพวกป่าเฟื้อป่ากกนะครับเนี่ย สวยงามกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ เด็กเขาก็จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนอย่างเดียวเลยนี่ ดูนี่ ออน เป็นไงเพื่อนๆ
สวยครับ
โดนไหมโดนไหมเอาไงของจริงของจริง วู้ฮู้ เดี๋ยวหินก้อนนี้สวยมากเลยครับเนี่ยเพื่อนๆฮะ
เข้าแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอันนี้ตอนนี้ถึงผาโบราณอยู่ใกล้กับเขาจูบกันนะครับ
อ๋อเนี่ยครับเป็นผาโบราณนะครับ
ผาโบราณจะสวยงามมากครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึงนิดนึง อันนี้ครับก็ดับเครื่องนะครับเพื่อมาจุดที่เขาต้องถ่ายรูปกันแล้วครับเดี๋ยวลุงก็ดับเครื่องแล้วถ่อไม้เข้าไปใน ไปดูถ้ำไอ้ที่เหมือนถ้ำเขาจูบกันนะครับ ตอนนี้ก็เรือจอดแล้วนะครับถึงถ้ำเขาจูบกันแล้วครับเดี๋ยวเราดู ของหน้ามันจะสวยแค่ไหนครับ โอ้ สวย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 เอาเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวถ่ายรูป
คือเส้นทางที่วัดถ้ำเกาะไผ่
ฮะ
อยู่เส้นทางที่วัดถ้ำเกาะไผ่
ครับเดี๋ยว
อะไรนะครับที่ว่า เรียกร้องกันมาเกาะไผ่เนี่ยครับโน่นเขาจู้กันนะครับสวยงามมากนะครับ
เอาเลยของจริงของจริงไงล่ะ
เนี่ย มาแล้ว
มาแล้ว ของจริง
มาแล้วนะครับไม่ใช่ว่า ใครเรียกร้อง FC มาไปหมด
สวยงามมากเลยเพื่อน
ให้บอกอย่างเดียว
สมคำล่ำลือนะครับที่คนบอกไว้ว่า ล่องเรือเขาสามยอดนี่สวยจริงครับเพื่อนๆก็มาชมกันได้นะครับ นะ โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาพักกันสักแป๊บก่อนนะครับเพื่อจะถ่ายรูปสวยงามนะฮะ เดี๋ยวให้ลุงเขาเช็คเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับของจริงนะครับเพื่อนๆเนี่ยมาตามคำเรียกร้อง ตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับเนี่ยเดี๋ยวอ้อมเขาลูกนี้ไป เนี่ยฮะ โอ้เดี๋ยวหลังเป็นภูเขา300ยอดนะครับอุทยานเขา300ยอดเนี่ยเป็นภูเขาที่ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับกินอำเภอถึง2อำเภอนะครับ อำเภอ300ยอด เอ้ยถึงปานไหม
เนี่ยเขาจะ
เขาถึงปานไม่ถึงนะเข้าเขตปานนะปานบุรี300ยอดแล้วก็กุยบุรีนะครับเนี่ย
รวมถึง เขาเรียกอะไรอะร้อยขุนเขา300ยอดนะครับ
ครับ ก็ที่มาที่ไปน่าจะมาจากคำว่า300ลอดนะฮะที่ว่า เรือนะครับที่มารอดได้มา300คนอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ประวัติเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ โอ้ตรงนี้สวยมากเลย
สวย
ก็มีทางซิกแซกออกไปได้หลายทางนะครับไม่รู้ไปไหนมั่ง แต่เราไปทางหลักกันมีภูเขาลูกเล็กนั่นด้วย ตอนนี้เราก็มาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆภูเขาที่สวยงามทุกลูกเลยครับซ้อนกันไปซ้อนกันมานะครับแล้วลูกใหญ่นู่นคล้ายๆเขาแดงบ้านเราเลยนู่นนะ
ได้บรรยากาศเลยนะครับ
ไหนล่ะ
ล่องเรือมาหารักสักคน
เฟียบเลยเฟียบเลย
โดนนักท่องเที่ยวอยู่นู่นเลย
อ๋อฝรั่งเมื่อกี้ป่ะ อ๋อฝรั่งเอาเที่ยวกลับไปก่อนมั้งที่แค่เราเขาออกมานะ ข้างหน้าเหมือนจะเห็นมีสะพานนะเนี่ย สะพานอยู่ด้านหน้า เป็นวัดหรือเปล่าเห็นลุงว่าเดี๋ยวไปจบที่วัด นะครับ
ว่าเป็นวัดอ่ะ
ใช่ มีคนไทยฝรั่ง ตอนนี้ก็มีเรือข้างหน้ามาชะลอก่อนครับ เดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวมาด้วยนู่นข้างหน้า นะเพื่อน ฝรั่งมา ฝรั่งนะถ้าฝรั่งก็ให้นะ ให้ โบกมือโบกมือ นี่โบกมือทักทาย
การท่องเที่ยวครับกุยบุรี300ยอดกุยบุรีที่รัก
ครับ โอ้เพื่อนๆนี่ผมเห็น ต้นไทรนะดูด้วยเห็นไหม นะเพื่อนๆรากต้นไม้ต้นนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับ
ถึงแล้ววัดถ้ำกอไผ่ครับ
อ๋อแล้วทางนี้คือเรามาทางไหนทางรถ
ทางรถก็มาได้สามารถมาได้
อ๋อทางรถก็มาได้นะเพื่อนๆถ้าไม่อยากชมความสวยงามทางน้ำก็มาทางรถมาวัดได้เลยครับมีสะพานไม้ข้ามไป แล้วก็มีสะพานรถข้ามได้รถข้ามได้ไปทางรถข้ามได้เดี๋ยวเราไปชมนะครับ เอกวัดอะไร พุทธ วัด
พุทธอุทยาน
อ๋อ
ธรรมสถาน
เกาะถ้ำเกาะไผ่อ๋อมีถ้ำด้วย
มีท้าวเวสสุวรรณเฝ้าอยู่เลยนะครับ
เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณเฝ้าสองตนนะครับ
ต้องขอเวลานอกไปเอาน้ำมันเครื่องมาใส่เพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว
ครับ ตอนนี้เราก็พักกันแล้วเรือพักแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไป เข้าไปดูวัดกันต่อครับไปดูว่าเห็นนะว่ามีถ้ำอยู่ข้างในฮะเดี๋ยวตามกันมาเลยดีกว่าครับ
นี่เป็นสะพานไม้เพื่อให้เดินความสวยงามนะด้านล่างก็เป็นทางรถได้นะฮะก็มาถึงตรงนี้ก็เรือไม่น่าจะข้ามอ๋อเรือที่วัดธรรมทุนมั้งอะไรเนี่ยใช่อย่างที่เรือ มาเจอตรงนี้ไปนี่เราลอดใต้นี่เลยเพื่อนๆอยากได้ลูกน้ำก็ช้อนกลับไปฮะนี่ช้อนลูกน้ำด้วยฮะ แข็งแรงนะแข็งแรง
ตอนนี้เราก็เรือมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถึงหน้าวัดนี่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในดูท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เนี่ยฮะ
สองตนนะครับ
ก็มีคาถาบูชาด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนี่ย
นี่
ท้าวเวสสุวรรณเขาทำสวยงามดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับ
แล้วยืนหน้าดูแล้วทำอย่างนี้ครับเนี่ย
นั่นไง เดี๋ยวไปข้างในกันดีกว่าครับแล้วก็มีต้นไทรอยู่ต้นนึงเนี่ยรากสวยงามมากเลย
มีชิงช้าเนี่ย
ข้างในค่อนข้างที่จะเงียบเลยครับตรงเนี้ยเงียบมาก
นี่ครับมีชิงช้าด้วยนะครับเวล
เอาแล้ว เอาไงละเอาไหมเอาไหมจะเอาไหม
เอาไหมเอาหรือยังมาแล้วเนี่ย ดูดิหมาเหมือเห่าเสียบแซ่ไปหมดแล้วนู่นได้ยินเสียงเอกอุตภเปามาเห็นไหม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูตรงนี้น่าจะเป็น สำนักนะครับสำนักสงฆ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าวัด เอกกลางเกาะไผ่เนี่ยครับ
แต่ยังไม่เห็นพระ
แต่ยังไม่ได้เห็นโอ้โหหินสลักสวยงามมากในหินพระธาตุนะครับเนี่ย
พุทธรูป เนี่ย ที่นี่เขาจะใช้หินพระธาตุจากบนเขาเนี่ยมาทำสลักเป็นรูปพระพุทธรูปต่างๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆ
มีเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยครับ
อันนี้พ่อปู อันนี้พ่อปู
เราจะ พาขึ้นไปชมกันเลยนะครับข้างบนถ้ำอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ชีวิตนี้มีแต่ถ้ำขึ้นเขาตลอดนะครับ
เขา เห็นเขาว่ามีอะไรเมื่อกี้ลุงเขาว่ามีอะไร มีลิงมีข้างเนี่ยขี้มันนะ
ก็ไม่สูงใหญ่อะครับ
เป็นถ้ำที่ไม่สูงมากอ๋อถ้ำแค่นี้เอง นี่ดีหน่อยไม่เหนื่อยวันนี้
ยิ้มเลย
<laughs> ยิ้มเลยถ้ำไม่สูง นะเพื่อน
เดี๋ยวมีไอ้นี่เคาะด้วยนะครับ ระฆังสมัยเก่าเลยนะครับเนี่ย
อ่ะเคาะเลยเคาะเลย อ้าว เอ๊ ไปนำเข้าไป
นะครับเชิญครับไปข้างในแล้วครับดูข้างใน ดูสะอาดนะครับ
เป็นถ้ำเล็กๆนะครับเนี่ย ไว้ปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวกราบมาเข้ามากราบกันนะครับ
และ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะ มีไฟเปิดไหม มีไฟเปิดไหม นี่ไง อันนี้ป่ะ
นี่แหละมั้ง
ก็สับขึ้นแล้วอ่ะเรือนี้ เปิดทรงเดียวเดี๋ยวไฟช็อต แค่นี้ก็พอนี่ก็เห็นแล้วภาพ
เดี๋ยวเรามาใส่ไอ้ดีนะครับ
ขอให้เออุตภเปา ดังอีกแล้ว
ขอให้ผม ได้ครบ 5,000 คนนะครับ พอดีปานผมพอดีเลยครับนี่เกิดวันพฤหัสนะครับ
เหรอ นะฮะไม่รู้ว่าไฟเปิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวแผ่นกล้องไว้ดูจาก ข้างนอกคันนี้เลยนี่ เป็นไง ของจริงตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิว
จุดชมวิว
ของ
วัดถ้ำกอไผ่ละ
ครับเนี่ย ตอนนี้คือมันมืดนะฮะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดฝนมันตกมา 2-3 วัน ก็จะครึ้มๆหน่อยแต่ทีนี้ลุงเขาบอกว่าถ้าช่วงเย็นๆถ้ามีพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยงามมากตรงเนี้ย เนี่ยก็เป็นกุฏิด้วยตรงเนี้ยครับ แต่ดูจากเนี้ยโอ้โหกว้างมากเลย เนี่ยเพื่อนๆนั่นถ้าลงไปในนั้นนะงูเหลือมเพียบเลย ประมาณนั้นเพื่อนเห็นไหมครับหน้าข้างข้างบนนะครับกำลังหาเห็บให้กันนะครับไกลหน่อยผมซูมสุดแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆนู่นข้างแล้วข้างแว่นหรือข้างอะไรสักอย่างนะฮะ หลังจากตอนนี้เราก็เดินทางชมวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็กลับเลยนะครับ ชมวิวขากลับนะครับฝากติดตามเพื่อนๆด้วย ลุงเอกเอาเลยครับติดตามเลยโอ้ สามร้อยยอด ครับ
พอดีนะครับผมเอกอุตภเปานะครับพอดีจะขอบคุณลุงที่แนะนำสิ่งดีๆที่เกาะไผ่นี่ที่ล่องเรือด้วยนะครับลุงสวัสดีครับ
เพื่อนๆก็ ว่างกันมานะครับ
เกาะมอนเกาะไอ้ไผ่อะครับวันนี้ลุงเขาก็แนะนำดีและเกาะทีอย่างนั้นนะครับ
มาเจอลุงเลยมาช่วยอุดหนุนลุงหน่อยให้ลุงพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวลุงก็พาไปจาก
อุดหนุนลุงนะครับ สุดยอดครับ
แล้วลุงก็เป็นไกด์นำนะครับโอเคเพื่อนๆกดติดตามด้วย
ครับกุยบุรีที่รักนะครับ
ครับ